ครอบครัวของเราทำความสะอาดเครื่องซักผ้าเป็นประจำทุกเดือน มิฉะนั้นเสื้อผ้าทั้งหมดนี้จะถูกซักเปล่าๆ ใส่เม็ดฟู่นี้ลงในเครื่องซักผ้า เปิดโหมดซักผ้าปกติ ไม่จำเป็นต้องแช่ แม้แต่สิ่งสกปรกในช่องว่างก็สามารถทำความสะอาดได้ หลังจากล้างแล้วยังคงกลิ่นหอมอ่อนๆ
เม็ดฟู่นี้นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่น สามารถขจัดคราบต่างๆ ได้ วางไว้ในอ่างล้างจาน หลังจากนำน้ำออกแล้ว เมื่อมองอีกครั้งก็จะดูเหมือนใหม่ ทำความสะอาดคราบน้ำมันที่ก้นหม้อ คุณสามารถโยนเพิ่มอีก 2-3 เม็ดได้ หลังจากแช่ไว้สักระยะหนึ่ง หม้อก็เหมือนใหม่
ที่บ้านมีเสื้อผ้าสีขาว ต้องลองเม็ดฟู่นี้ เป็นสินค้านำเข้าจากประเทศญี่ปุ่น สามารถใช้ได้ทุกที่ในบ้านเมื่อสกปรก ใส่รองเท้าสีขาวสกปรกเหล่านี้ลงในกะละมัง ใส่เม็ดฟู่อีก 2 เม็ด อนุภาคออกซิเจนแอคทีฟภายในจะละลายคราบอย่างรวดเร็ว ทิ้งไว้สักพักแล้วจึงนำออกก็จะสะอาดเหมือนใหม่
เครื่องซักผ้าของฉันทำความสะอาดทุกเดือน ก็ใช้เม็ดฟู่นี้ สิ่งสกปรกมากมายสามารถล้างออกได้มากมายทุกครั้ง
ที่บ้านมีสิ่งเหล่านี้ที่ต้องทำความสะอาด ลองใช้แท็บเล็ตฟู่ออกซิเจนอเนกประสงค์นี้ โยนมันลงในน้ำอุ่น อนุภาคออกซิเจนแอคทีฟภายในจะละลายคราบอย่างรวดเร็ว ใส่ลงในกะละมังแล้วปล่อยทิ้งไว้สักครู่ นำออกมาดูจะสะอาดเหมือนใหม่ ส่วนผสมมีความปลอดภัยมาก การทำความสะอาดถ้วยในครัวเรือนของฉันเป็นประจำ ก็ใช้มัน มุมและขอบที่ไม่สามารถเข้าถึงได้ หลังจากทำความสะอาดแล้วจะสะอาดและโปร่งแสง
มีความสามารถในการชำระล้างการปนเปื้อนที่แข็งแกร่ง เป็นสินค้านำเข้าจากประเทศญี่ปุ่น ส่วนผสมจากพืชธรรมชาติ จะไม่เป็นอันตรายต่อเครื่องใช้ในครัวเรือนและเสื้อผ้า เสื้อผ้าเด็กก็สามารถใช้ได้